หลาย ๆ คนนะครับสูบน้ำไม่ขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าปั๊มพังนะครับ แต่หลาย ๆ คนล่อน้ำไม่ถูกวิธีนะครับการล่อน้ำนะครับ คือในกรณีการติดตั้งปั๊มน้ำครั้งแรกนะครับ เราควรล่อน้ำก่อนนะครับ หรือถ้าว่าน้ำสูบไม่ขึ้นนะครับ เราก็เช็คว่าน้ำที่เราล่อไปหายไปหรือเปล่านะครับ เราก็ทำการล่อน้ำใหม่นะครับ หรือว่าเราไม่ได้ใช้ปั๊มนานๆนะครับ1-2 เดือน เราก็ตรวจเช็คว่าน้ำที่เราล่อไว้หายไปหรือเปล่านะครับ ปกติการล่อน้ำก็มีวิธีล่อได้ทางสองจุดนะครับ ก็คือล่อตรงนี้ได้เลย ในกรณีลูกค้ายังไม่ต่อท่อทางน้ำออก หรือจะล่อตรงนี้นะครับ น้ำให้ปริ่มออกมาแบบนี้เลยนะครับ กรณีลูกค้าใช้ปั๊มนานๆไปนะครับ ก็สูบน้ำไม่ขึ้นนะครับแล้วก็มีวิธีการเช็คนะครับ ก็เช็คทั้งจุดนี้นะครับ เปิดมาแล้ว ในเสื้อปั๊มตัวนี้นะครับ ไม่มีน้ำแบบนี้นะครับ แสดงว่าจุดต่ออาจมีการรั่วซึม หรือน้ำอาจจะมีซึมบางส่วนนะครับ ถ้าหากมีใครสงสัยเรื่องปั๊มน้ำนะครับ ผมช่างหนูจากคลินตันยินดีให้คำปรึกษาได้เลยนะครับคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ